ครับ สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand พูนะสิเข้าไปหาน้องเฮ้ย สิเข้าไปยัง เฮ้ย อี นะครับคือเจ้าตัวเล็กครับพัฒนาการวันนี้วันที่หกครับ วันที่หกครับผม ที่หกมือออกได้หกมือแล้วครับดูครับ ช่วงเช้าวันนี้ วัน เรียกวันอะไรนะ วัน วันแห่ง ความหวังครับของนักเสี่ยงโชคครับ <laughs> วันนี้วันวันที่สองครับ เลขเคลื่อนครับผม นี่ครับไอเลื่อนเลื่อนวันออกครับผม นี่ไม่ใช่มันจะออกเลขสองบ่ประหำเลขงวดนี้ไหม
ไม่รู้เลยครับ
มันเคลื่อนมาวันที่สองนี่ เนาะ แล้วแล้วสร้างเข้ากับม่านยี่สิบสองเดือนกับสองมือนั่นบ่นี่
สองห้า
หรือ แต่แล้วสองมาครับ
สองห้าห้า
เออสองห้าห้าประหำว่าสองห้าห้า สองห้า สองห้าสองสี่ตัวทับทับยี่สิบสี่
ทำไมสองห้าเจ็ดห้า
เออ นี่ครับ ฝ่ายพัฒนาการฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับนะครับบอกว่า สองห้าห้าเด้อครับออก ออกวันที่ ท้องยี่สิบสองเดือนดูไอ้ตัวนี้ <laughs> ดูครับดูครับ ยี่สิบสองเดือนกับ สองวันครับ อ้าว ดูน้องไปอยู่นู่นครับ นะครับ ยี่สิบสองเดือนกับสองวัน นี้น้องได้หกวันแล้วครับ อันนี้ <coughs> พาเจ้า เจ้าพายตัวน้อยมามามาให้โชคครับ มาบอกโชคแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับ ออกห้าทุ่มห้านาทีครับ น้องคลอดเวลาห้าทุ่มห้านาที <coughs> อายุครรภ์ยี่สิบสองเดือนกับสองวันครับ ลุ้นเอาครับ จะเป็น เลขอะไร ครับผมนี่ครับพาน้องบางมีมาเยี่ยมน้องครับ เยี่ยมน้องพลายตัวน้อยครับผม อันนี้ ดูสมพายตัวน้อยออกมาแล้วครับฝากแม่แม่ เอฟ ซี ใกล้ๆครับผม อันนี้วันแห่ง แห่ง แห่งความหวัง <laughs> ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูครับ น้องยืนหลับครับผม <laughs> น้องยืนหลับ โอ้ยอันนี้เร็วเร็วเร็ว หาพี่มากมีเร็ว เร็วเร็วเร็ว นี่นะ เร็ว นะครับ มามา เอาฝาก ถ่ายฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับชมพัฒนาการครับผมวันนี้วันวันที่หกแล้ว ดูครับพี่จะปีนไปเล่นกับน้องไปไม่ได้ถอย ถอยถอยถอย ถอยถอย ถอยถอยถอย เอ๊ะตัวนี้นี่ ถอยมา จะเข้าไปหาน้องครับผมเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้น้องยังเล็กอยู่ น้องยังเล็กอยู่ให้น้องโตกว่านี้ก่อน ดูครับ น้องยืนหลับครับผม กินนมอิ่มก็ง่วงเลยครับ ดูครับวีหูพึบพับพึบพับไม่วีหูพร้อมกันครับ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับชมพัฒนาการหกวัน ครับนะครับยังไม่ได้อาบน้ำให้นะครับตั้งแต่แรกเกิดเพราะว่าสะดือยังไม่แห้งครับผม สะดือพระท่านแห้ง ต้องให้แห้งก่อนครับท่านสีจังสีอาบน้ำให้น้องได้เอามีน้องมาเล่นด้วยแล้วไป เร็ว เล่นกับน้องเลยเออ นะครับ ให้น้องเล่นเล่นด้วยกันครับ ดูครับ มากมีชอบชอบหอมน้องครับ สงสัยชอบน้องผู้ชายมากนี่คิดว่า ครับผมดูครับ อี มากมีหอมน้องครับผม ดูครับดู หอมน้องแบบอ่อนโยนครับนี่ช่วงเช้าๆครับก่อนหวยออกครับ มาอัปเดต พัฒนาการ น้องตัวน้อยครับผม ดูครับ เดินเล่นไปเรื่อยครับ ถือว่าปกติครับสมบูรณ์ดีครับ กินนมดีนอนดี ครับผม อากาศพัทยาตอนนี้ฝนก็เหมือนจะตกอีกแล้วครับตกเดือนนี้ตกเกือบทั้งเดือนครับ เดือนเมษาครับไม่รู้ว่าเป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝนครับผม ปีนี้ตกดีมากครับ หญ้าอุดมสมบูรณ์ดีครับผม อาหารการกินน้องช้างก็ เยอะพอสมควรครับพอหาได้ให้กินครับผม หนูคนน้อง คำหาไปทั่วคำเล่นไปทั่วครับ ครับ นะครับถ่ายฝากแม่แม่ เอฟ ซี สักหน่อยหนึ่งครับวันนี้อัปเดตพัฒนาการครับวันหวยออกครับผมน้องเกิดวันที่ยี่สิบสองเด้อเอ้ยน้องเกิดวันที่ยี่สิบหกเด้อครับ ครับผม อายุครรภ์ยี่สิบสองเดือนกับสองวันครับ เกิดเวลาห้าทุ่มห้านาทีครับไม่ได้ใบหวยนะครับ วันนี้มาเตือน แม่แม่ เอฟ ซี ครับก่อนเที่ยง หรือจะทันไม่หรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวผมจะรีบลง ให้ทันนะครับ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ครับผม มา ชมพัฒนาการครับผมดูไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ดูท่าเขา ทั้งคันทั้งจะเข้าไปหาน้อง เฮ้ยมีถอย เฮ้ย ไอ เฮ้ย บัวน้อยๆบัวน้อยๆกินนมให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว ดูครับดูขา นี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับเนี่ยครับ ช้างตระกูลนี้จะไปยืนไขว้ขาไขว้ห้างอย่างเงี้ยครับ ดูครับยืนหาว <laughs> ง่วงบ่ล่ะ ฮะ ง่วงบ่ ครับ มามามาเล่นกับพี่มากมีเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเออเนี่ยมาเล่นด้วยกันเร็ว เดินมาหาพี่แล้วอู้หลุม ตกหลุมนี่ไปเล่นกับน้องไป น้องไปนู่นแล้วโอ้วิ่งแล้ว พี่ วิ่งแล้วเอ้ยเอ้ยครับผม นี่ครับ ดูพี่ดูพี่เขา ไป เนี่ยครับอาการช้างน้อย จะ อาการพัฒนาการหกวัน เนี่ยครับสดใสร่าเริงดีครับเริ่มวิ่งเล่นแล้ว ครับผม นะครับเข้าไปกวาดที่นี่เดินชน ชนตูนแล้วครับวันนี้มาถ่ายช่วงนะครับทำความสะอาดไม่ทัน นี่นะ ดูครับประตูมีไม่ออกครับปีนออกไปนู่นครับดู มันไปได้ไหมนั่น ฮะ มันไปไม่ได้ครับคอกสูง ขาไม่ถึง มามามา นี่ครับ มาเร็วมาเร็วเข้ากล้องหน่อยเร็ว นี่ครับถ่ายฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับฝาก เอฟ ซี บัวบาน ดูการเคลื่อนไหว ดูพัฒนาการ วันที่หกครับผม วันนี้ ได้หกวันวันนี้ครับเย้ตัวนี้ก็จะเข้าอย่างเดียวครับผมดู จะเข้าไปเอาน้องมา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  เข้าไปไม่ได้ น้องยังเด็กอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเออ น้องยังเด็กอยู่ลูกนะครับพาแวะมาอาบน้ำก็เยี่ยมน้องหน่อยนึง เออครับดูครับจะปีนเข้า เออ มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็วมาเข้ากล้องหน่อย เข้ามาทักทายแม่แม่หน่อยเร็ว นี่ครับ เอ๊ะเนาะ อันนี้คันครับ ถูครับผม ถ้าปล่อยอย่างนี้ก็จะอยู่กับน้องทั้งวันแหละครับ ไม่ไม่ต้องไปไหนหรอกครับ เด็กชอบชอบช้างเด็กมาก ครับผม <laughs> คันบละ นี่ครับ มันน้องมาเล่นด้วยเด้อ ไม่เห็นบ่นะให้น้องมาเล่นด้วย น้องมาเล่นด้วยเออไปไปเล่นกับน้องไป <laughs> อุ้ยน้องตกใจ <laughs> น้องตกใจ อุ้ยน้องตกใจ เออเนี่ยน้องเริ่มทักทายพี่พี่ก็เริ่มทักทายน้องครับ อยากได้น้องบ่ละ เดี๋ยวประมาณเดือนพฤศจิกาน้องมากมีก็จะมีน้องแล้วครับ ประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกานะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวหกวันแล้วครับ นี่ครับ น้องก็แข็งแรงดี ครับผม กินนมดีนอนดีครับผม คิดว่าจะ อ้วนเร็วๆนี้แหละครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ